แล้วนาทีแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับ Introducing first from
ดูกันต่อ เลยครับคู่ต่อไปของเด็ด
the blue corner at eighteen years of age คนนี้นะครับไหวพริบดีฟอร์มดีแรงดีไม่มีตก
มวยเดือดครับ ในรูปแบบมวย hardcore มวยพันธุ์ดุ
from Laos เทีย
นี่คือเทียจากสปป.ลาวครับ วัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับผมคนนี้ชั้นเชิงดีอาวุธของเขาก็หลากหลายนะครับ ร่างกายของเขาสุดแกร่งฟิตซ้อมที่ค่ายแฟร์เทคและวันนี้มาร่างกายนี่ โอ้โห ฟิตเปรี๊ยะเลยนะฮะ จากอุบลราชธานีประเทศไทยแรมโบ้แฟร์เท็กซ์
นะชมหน้าของแรมโบ้แฟร์เท็กซ์ครับจากอุบลราชธานีครับ
ผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณประธานสุคนทปฏิภาค
กรรมการประธานสุคนทปฏิภาคนะครับ จากอบจจังหวัดปัตตานีครับเป็นเลขานุการแล้วนะครับนาทีนี้
เต็มที่ มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำฟาวล์โชคดี
ยี่สิบกับสิบแปดครับหนึ่งร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ ลงตัวที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมครับมาดูมัดกรามดูซิกแพคครับ อ่ะหล่นไม่หล่นมีนับหรือเปล่าครับตามไปดูครับคู่นี้กับเด็ดมวยเดือดครับ ลุ้นกันแบบมันระทึกใจครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ
แต่บนเวทีนี้จะกดหล่นไม่หล่นนะครับไปดูเลยครับแรมโบ้นี่ถือว่าโอ้โหเป็นนักมวยกำปั้นหนักอีกคนหนึ่งนะครับ
เนื้อเนื้อตัวแผ่นหลังนี่ดีมากครับแรมโบ้ แรมโบ้จะบูล้างผลาญหรือจะจังหวะฝีมือครับดูครับ เดินจิ้มเลยครับ นวมเปิดนิ้วแบบนี้ทางช่องแปดเรียก hardcore นะครับ ดูครับ ไม่มีไหว้ครูครับไม่ต้องสวมมงคลไม่ต้องสวมผ้าบาเจียดครับนี่ครับ เป็นมวยประเภทสี่นะครับถึงจะถูกต้องตามกฎหมายครับ
แม่ก็พยายามต่อยนะครับแรมโบ้นะครับแต่ว่ายังไม่มีจังหวะที่จะจะ ถือว่าเป็นมวยสไตล์เดียวกันเลยครับ คู่นี้ ขยับหาจังหวะครับ นี่ครับโอ้พอพลาดแล้วก็โดนทันทีเลยครับเทียด
ดึงจังหวะสองครับทางด้านของแรมโบ้ดึงแล้วจิ้มนะครับจิ้มขวาเข้าไป
หมัดขวากดลงมาครับแต่ว่ายังโดนไม่จัง
กำลังจับ
หนึ่งสอง
กำลังจับจังหวะกันอยู่นะครับเอาละครับ โอ้โหดูจังหวะมุดหลบครับของทางด้านของแรมโบ้ น่าน่าจะได้ดูดีครับคู่นี้ โชว์สายตาโชว์ความเร็วความคล่องนะครับ
ต้องบอกว่าดูแล้วได้ลุ้นนะครับคู่นี้ครับ มีสิทธิ์หล่นมีสิทธิ์หลับด้วยกันทั้งคู่ แม่ขวายังไม่ถึงเลยครับเทียส ฮุกซ้ายโอ้โหกลมหลบนี่เก่งเลยครับแรมโบ้
ลืมแข้งไปหรือเปล่าครับแม่มัวแต่ไปสาวหมัดนะครับ เติมเยอะๆครับอาวุธมวยไทยครับ เตะกันน้อยมากครับยกนี้
แค่วงในก็ตีไม่ได้เลยครับ หาจังหวะกันอยู่ รู้ทิศรู้ทางกันดีเลยครับ เหลือประมาณยี่สิบวินาที โอ้ยแม่ลูกนี้ลื่นล้มครับ
พยายามจะเติมเต็มด้วยการสับขาล่างครับแต่ว่าเตะไม่ถึงครับ
แม่ได้ไปทีนึงครับก่อนหมดยกครับเทียส ไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับเกี่ยวแล้วก็โอ้โหเจอศอกขวาครับลูกนี้ครับศอกช่วงสั้นสวยเลยครับ
โอ้โหเจอเข้าไปกดลงนี้เป๋เหมือนกันครับทางด้านของ แลมโบ้ครับเจอขวาบวกโอ้โหดีว่าบล็อกไว้ทันนะครับช็อตนี้ ยัง ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับนี่ครับการบล็อกหมัดแล้วก็รอจิ้มสวนครับ ตีเข้าไปลูกนี้สวยครับพลิกออกข้าง แม่จะจิ้มหมัดอีกทีไม่ถึงครับ นี่ครับดูจังหวะมุดหลบนะครับ
อ่ะไปกันต่อครับยกสองครับ น่าจะเดือดกว่ายกที่แล้วแหละครับ
อ่าครับ น่าจะคลายความกดดันได้ดีพอสมควรครับ
คู่นี้พิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
ยังไม่มีใครโดนจังหนับนะครับอ่าครับเดี๋ยวดูครับใครจะร่วงลงไปก่อน
พยายามล่างมาตีหนักๆครับอ้าวแม่เทียสก็ดิ้นสู้ครับ
พี่เลี้ยงนั้นเป็นชาวต่างชาติครับ เชียร์สปป.ลาวครับ ตบมือเฮ้เฮ้เฮ้แบบอาการคนไทยเชียร์มวยเลยนะครับ นี่ครับนอกจากเกมการต่อสู้นอกจากคำว่ากีฬามวยไทยแล้วแม่ ซึมซับไปถึงเรื่องของการเชียร์ด้วยแหละครับ เริ่มจะเข้าใจครับ ขวาช่วงไม่ถึงครับ
แม่เสียบเข่าดีครับโอ้โหสวนคืนทันทีครับแรมโบ้พยายามเอาคืนสับศอกไม่โดน ยกการ์ดบล็อกแน่นๆนะครับแรมโบ้ นี่ครับตีเข่าได้ทีนึง
ต้องเสริมแข้งไปบ้างครับทางด้านของแรมโบ้
ก็เริ่มออกมาผ่อนบ้างแล้วครับ เขี่ยไปบริเวณพับใน หนึ่งสองไม่โดนโอ้โหลูกนี้ดักสวยครับหมัดซ้าย แต่ว่าลูกตามยังไม่มีนะครับ ไต่เฉียวไปนิดนึงครับไม่เป็นไร
จะเขี่ยพับในนะครับ
เด้งตีเข่าแล้วครับคนละชุดคนละที แม่เริ่มจะนิ่งเลยครับเจอเข่าไปเยอะๆครับเทียด โอ้โหต่อยซ้ายลำตัว จิ้มหมัดขวาโอ้ยแข้งซ้ายไม่ถึงครับ
อยู่ที่ความต่อเนื่องแล้วครับคู่นี้เอาครับใครจะเปิดก่อนครับ ใครจะส่งใครให้เป๋ให้สุดครับ <laughs> ชอบใจพี่เลี้ยงชาวต่างชาติเหลือเกินครับอุ้ยเฮ้อุ้ยเฮ้ สงสัยเข้าสนามมวยบ่อยนะครับ ฟังรู้เรื่องครับอาการเชียร์มวยแบบไหนครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับขวาสวยครับลูกนี้
นี่ครับต้องเปิดเกมบุกด้วยแข้งเยอะๆนะครับแรมโบ้ หมดยกสองครับ ดูไฮไลท์ครับยกที่แล้ว โอ้โหเข่าซ้ายครับกระทุ้งเข้าไปเต็มๆ จะถีบครับโอ้โหดึงจังหวะแล้วก็จิ้มหมัดขวา นี่ครับโดนเต็มๆเลยครับ
สวยครับดึงแล้วตบซ้ายนะครับสวยงามครับ โอ้โหแต่ว่าโดนเข่า นี่ครับ มุดมาใต้ท้องแขนดีมากครับลูกนี้ลูกเก่งของแรมโบ้แฟร์เท็กซ์ครับ แต่ว่าตามแล้ว เติมไม่โดนเท่านั้นเองครับ แหมหาดูยากครับศิลปะแบบนี้ครับสอดลอดใต้ท้องแขนแล้วดันแล้วต่อยนะครับ เป็นเทคนิคเทคนิคลูกที่ต้องฝึกฝนแล้วครับอ้าวแม่หนุ่ยดึงศอกกลับครับทางด้านของเทียส
ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมั่นใจเลยครับเทียด โอ้โหแรมโบ้ตอนนี้ครับเดินบุกกดดันอย่างหนักเลยครับ โอ้ย
โอ้ยโดนแล้วครับลูกนี้ไปเลยครับแม่เทียสเอาแล้วครับ เอาครับเดินเร็วขึ้นแล้วครับเอาครับเหมือนจะได้ใจครับแลกแล้วแลกแล้วแลกแล้ว
แม่แต่ว่ายังไม่แม่นพอนะครับบัตรของแรมโบ้นะครับ ลูกแรกดีแต่ว่าสอง สาม สี่นี่ยังไม่ค่อยแม่น เหวี่ยงเอาเอาอย่าเตะซ้ำครับไม่ดี แข่งงานนะครับไม่มีอะไร หนึ่งสองครับเข้าหน้า
เริ่มโดนแล้วครับเทียด สายสวยครับสายตบสายคลอสนะครับจิ้มเต็มเต็ม แม่มาเร่งอย่างนี้ถือว่าแม่ดีเลยครับทางด้านของแรมโบ้ครับ รู้จังหวะเวลาครับแม่เล่นเอาเบาปากแล้วครับเทียด โดนหลายๆชุดโดนหลายๆชุดเอา
เริ่มจะทำได้ดีนะครับทั้งวงนอกวงในครับแรมโบ้ ในแนวเทียดนี่สถานสะเทือนไปแล้วครับ ต้องระวังครับตอนนี้เทียดเอาคืนแล้ววงในมาล็อกตี โอ้โหโดนวงในไปเยอะๆเป็นยังไงบ้างครับเทียด
ดูจะเปรี้ยลงนะครับ
ลากมาตี เอาละครับต่างคนต่างตีครับสงครามวงในครับ รวบวงใน แม่ไม่มีจังหวะเลยครับ ดูเหมือนว่าทั้งคู่นี่กะเกรงเอาจะน็อกกันแล้วครับเกรงหมัดไว้เลยครับหมัดขวา อ่ะโดนเหวี่ยงล้มลงไป
อ่า let's go let's go forward forward อย่างนี้แล้วครับพี่เลี้ยง นี่ครับพอมีแข้งเสริมเนี่ยโอ้โหโดนครับชายโครงชะงักอีกแล้วก็โดนขวาครับ
อ้าวโอ้โห
ตัวแข็งไปแล้วครับเทียดอ้าวแล้วครับเจอแข้งขวาเข้าไป
โอ้เข่าซ้ายดีครับเทียด ต้องต่อเนื่องนะครับแรมโบ้ครับอาวุธ ทำได้ดีแล้ว ไปพับในไปหมัดจิ้มลำตัวโอ้พยายามเล่นงานลำตัวครับพอเผลอก็ขึ้นใบหน้า
โอ้โหเดินดูชุดนี้ครับยืนแลกกันเลยครับวัดกันแล้วครับอ้าว
แม่โดนไปนี่เริ่มจะอ่อนแอนเลยครับเทียด ขยับเข้าไปครับตอนนี้ครับเดินเบียดติดเข้าไป
โอ้โหเดินจิ้มเลยครับงัดซ้ายจิ้มขวาตบซ้ายโอ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้ย
แหมอ้าวกรรมการยังให้โอกาสครับอ้าวแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ดูครับ จบด้วยมารยาทที่สวยงามมากๆครับ แหมชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับทางด้านของแรมโบ้แฟร์เท็ก
แม่มาหมดยกท้ายๆนะครับเทียดครับนี่ครับโดนหนึ่งสองโอ้โห
โอ้โห จะงอยค้างพอดีครับแม่ ไปเอี้ยงเข้าไปครับไม่ครับดีว่าเข้าสามเหลี่ยมนะครับ จะกระโยนเข่าลอยครับโอ้ยเฉียวหน้าเหมือนกันครับ นี่ครับ มุดเข้าไปต่อยโดนก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นครับมาเลยครับเปี้ยงเอาไว้ครับเปี้ยงเอาไว้ครับเปี้ยงเอาไว้ครับโอ้โห กระเด็นกระดอนครับ
ฟาดฟันกันมานะฮะสามยกเต็มๆเลยนะครับตอนนี้ผลคะแนนก็อยู่ในมือของผมแล้ว เอาละฮะ กรรมการท่านแรก ให้ผู้ชนะ ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบแปด แดงครับ
เสียงแรกไปแรมโบ้ครับ
กรรมการท่านที่สองให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเก้า เสมอครับ
เสียงที่สองเสมอ
และกรรมการท่านที่สามให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด And your winner, Red Corner.
ให้แรมโบ้แฟร์เทคนะครับแหม เบียดเอาชนะคะแนนเทียดไปอย่างใกล้เคียงเลยครับ